โอไฮโยดิจิจามามาพบกับ cocoza Gamer อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกแบบ มัน50 subscribe แล้ว อันนี้พูดจริงๆนะ ไม่ได้ขอ sub ใครจริงๆ นี่พูดจริงๆเลยว่าไม่ขอ sub จริงๆ เนี่ย มาค้าง มาจะค้าง ไหนหนอ เนี่ยนี่ YouTube คือไม่ได้ขอจริงๆนะ พูดจริงๆเลยว่าไม่ได้ขอ เนี่ย 50 sub โอ้โห ขอขอบคุณจากใจจริงๆ ไม่ได้ขอใครเลย พูดจริงๆ พูดจริงๆเลย คือ ใครที่กดติดตามเนี่ย ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจเลย จากใจจริงๆ แบบเมื่อวานฉลอง 35 sub วันนี้ก็มา 50 subscribe ใช่ไหม ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะโชว์หน้าให้ดูเลย แต่ก็ยังละกัน เป้าหมายต่อไปขอ 65 sub พอ เป้าหมายต่อไปจะโชว์หน้าให้ดูเลย ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจเลยนะคะ 50 subscribe โอ้ ขอบคุณมากๆ ถ้ามีเสียงฝนรบกวนเข้าก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าฝนมันตกอยู่ โอ้ย โอเค บ๊ายบาย <laughs> ดีใจอย่าเลิกกดนะ ใครทำ channel ก็เม้นบอกมาด้วยนะ เผื่อกดให้ ไม่กด เผื่อกดให้ เดี๋ยวกดให้ เออ บ๊ายบาย เดี๋ยว แล้วก็เรื่องรับคนเข้ากลุ่ม Gamer Girl เนี่ย เม้นมาก็ได้นะคะ ไม่ว่า เม้นเลย ผู้หญิง ผู้ชาย เอ้ย ผู้หญิง <laughs> เอาผู้หญิงนะคะ ตอนนี้มีผู้หญิงมาแล้ว เพื่อน คือแบบมันมีเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนก็บอกมาแล้วนะคะว่าจะเข้า แล้วก็จะมีผู้ชายหนึ่งคนนะคะ ไม่เอา มันจะมีผู้ชายอีกหนึ่งคนที่จะเข้ามานะคะ ใจ <laughs> แมลงบินผ่านหน้า โอเค เม้นบอกกันด้วยนะคะ ผู้หญิง คือตอนเนี้ยมีสองคนแล้ว เหลืออีกสองคน เอ้ย ไม่ใช่สิ เหลืออีกหนึ่งคน มา ผู้หญิงมา ใครก็ได้ มา เอาผู้หญิงนะคะ แล้วก็อย่าลืมเม้นบอกกันด้วยล่ะ บ๊ายบาย